รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว ให้รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน เรื่องเรื่องชาวบ้าน บอกเก้าเล่าสิบ บอกเก้า เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า เนเจอร์ เอช เอ็ม
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะขอต้อนรับสู่บอกเก้าเล่าสิบฮะท่านผู้ชมฮะก่อนนี้กลับมากันห้าโมงกับอีกสิบเอ็ดนาทีนะฮะ
ครับ ใช่ครับ เหมือนกันเช่นเคยทุกวัน
วันนี้ถ้าสมมติเราดูรายการข่าวเขาจะทำเออสถิติหรือผลการสำรวจของนิด้าเอ่ยของสวนดุสิตของทุกอย่าง
ใช่ครับ ครับ ครับ
ว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยคนให้ความสำคัญมากแค่ไหนบางคนก็บอกไม่ได้ให้ความสำคัญมากเพราะเป็นประเพณีของฝรั่ง
อืม ใช่ อืม
แต่หนึ่งสิ่งที่เขาคิดว่าจะเสียพรหมจรรย์ตอนวันวาเลนไทน์ไหม
อ่าเมืองไทยนะมีอยู่สองเทศกาลผมว่าเทศกาลวาเลนไทน์
ฮะ
กับเทศกาลลอยกระทง
ฉันว่ามันเสียตลอดนะฮะปรากฏว่าเด็กสักสามสิบกว่ากว่าสามสิบหกกว่ากว่าเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
บอกว่าโอเคหนูต้องการจะรักนวลสงวนตัว
อืม
ไม่ต้องการจะเสีย
สามสิบหก
สามสิบหกกว่ากว่าสามสิบหกจุดกว่ากว่าเนี่ยนะฮะแต่อีกยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่า
อืม
ดูก่อนค่ะสถานการณ์มันดีเลิศขนาดไหน
แล้วแต่ว่าถ้าอารมณ์พาไปก็แล้วแต่เหมือนกัน อ่ามีไม่แน่ <laughs> อ่าครับ
นั่นก็เตรียมเตรียมตัวจะเสีย นั่นก็เรียกว่าเตรียมตัวจะเสียยี่สิบเอ็ดกว่ากว่า
ครับ
อีกยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปด
ครับ
อ๋อเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
เตรียมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะหนูพร้อมจะเสียแล้วค่ะ
<laughs> อ่ะ
นางบอก ดูสิฮะเทียบสัดส่วนกันปุ๊บสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือกลายเป็นว่า
ครับ คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์รักนวลสงวนตัว
รักนวลสงวนตัว
ครับ
นะฮะ
จะจะเก็บไว้ให้กับคนพิเศษจริงๆในวันแต่งงานอ่ะ
นั่นแหละแต่บางทีก็เป็นทอมดี้ไปแล้วสักครึ่งใช่ไหมฮะอ่ะยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์บวกกับยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กับยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์รวมแล้ว
ครับ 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 ไม่แน่ ไม่แน่
ประมาณสี่สิบไอ้ไม่แน่ไม่แน่เนี่ยตัวดีเหรอฮะ
สี่สิบ
สถานการณ์พาไปเนี่ยแหละตัวดีเหรอฮะ
<laughs> แล้วแต่อารมณ์นะครับ
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
จากผลสำรวจบอก ก็มีโอกาสจะเสียตัว
อืม
เพราะฉะนั้นคนไปให้ความสำคัญกับวันวาเลนไทน์กันเยอะ
ครับ
แล้วนี่พร้อมจะเสียหรือยังฮะวันวาเลนไทน์
อ๋ออ๋อเอ่อ
หรือมันเสียมานานแล้ว
<laughs> อันนั้นไม่พูดถึงดีกว่านะครับเรามาพูดถึงเรื่องของเทศกาลวาเลนไทน์แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึง
แล้วฮะ อืม อ๋อ เอา
สถิติดีกว่า
เอาอะไรอีก
สถิติตอนนี้นะครับทางริปลีย์นะครับได้จัดการแข่งขันจูบมาราธอนนะครับเพื่อหวังจะทำลายสถิติโลกนะครับ
ฮะ อืม
ในวันวาเลนไทน์นี้นะครับโดยจะมีคู่รักของเมืองไทยเข้าร่วมทั้งหมด เก้า คู่นะครับและก็มีแชมป์เก่าของประเทศไทยนะครับที่เป็น แชมป์สถิตินะครับ
ฮะ
เจ้าของสถิติ ห้าสิบ ชั่วโมง ยี่สิบ นาที
หมายถึงจูบกันเนี่ย
ใช่
ห้าสิบชั่วโมงยี่สิบนาทีสองวันกว่า
สองวัน สองวันกว่าๆสองวันนิดๆนะครับ
สองวันกับไม่กี่ชั่วโมงสองวันกว่าๆคุณตาคุณยายคู่นี้เหรอจ๊ะ
ห้าสิบชั่วโมงไม่ใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่
มีคุณตาคุณยายเข้าร่วมด้วยนะครับผมเป็นคู่รักวัยดุกวัยดึกนะฮะ
แล้วเวลาเข้าห้องน้ำเข้าห้องท่าล่ะ
เขาเข้าได้แต่ว่าปากต้องประกบกันดื่มน้ำได้แต่ว่าปากก็ยังต้องประกบกันอยู่
ยังไงอ่ะ
ต้องกินใช้โดยใช้หลอดนะครับเวลาทานน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อลือ
อ่ะแต่ว่าปรากฏว่าคุณตาคุณยายที่มาร่วมเนี่ยนะครับก็ เซกู๊ดบายไปตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงแรกเพราะว่าคุณตายืนไม่ไหว
อ๋อ
นะครับแต่ว่าการแข่งขันตอนนี้ยังจัดอยู่นะครับจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่สิบสี่นะครับแล้วก็ผู้ชนะจะได้เงินรางวัล
อืม
หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็แหวนเพชรอีกหนึ่งวง
แสนบาทกับแหวนเพชรอีกหนึ่งวง
ครับผมรวมถึงได้จารึกชื่อลงใน Guinness Book Record ด้วยนะครับ
คุณตาคุณยายคู่เมื่อกี้นี้ก็บอกชั่วโมงหนึ่งถ้ายืนไหวก็ไม่แน่
หนึ่งชั่วโมง อ่ะก็ไม่แน่
แต่สถิติปีที่แล้วสองวันห้าสิบชั่วโมง
ห้าสิบชั่วโมงยี่สิบนาทีแล้วก็อีกสิบวินาทีอ่ะก็ลองลองดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะไป
อืม เคยจูบนานสุดกี่ชั่วโมงฮะ
โอ้ไม่ถึงชั่วโมงแล้วครับ
แล้วฮะ
<laughs> ครับ
อ๋อเร็ว
เอ่อ
เป็นคนเร็ว
ไม่ใช่ครับจูบคุณจะจูบอะไรนานๆเดี๋ยวปากเปื่อยหมด
เออหรือยังไง อ๋อ
<laughs> ครับ อ่ะ
อ้าวตอนนี้เราหยุดพูดฮะจูบเจิบกันซะหน่อย
ครับผม
ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้เราพูดถึงไปเที่ยว
ครับ
กันเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับแม่น้ำไรน์
แม่น้ำไรน์ในยุโรปหรือเปล่า
ถูกต้อง
พาดผ่านหลายประเทศนะครับ
นะฮะเคยไปท่องเที่ยวมาหลายประเทศเนี่ยเคยไปแม่น้ำไรน์มาบ้างไหมเคยไปยัง
ยังไม่มีโอกาสไปผมยังไม่เคยไปโซนยุโรปผมจะไปโซนอเมริกาฝั่งเหนือฝั่งใต้อเมริกาเหนืออเมริกาใต้อะไรอย่างเงี้ยอ่าครับ
อ๋อ คือเอาจริงๆมันเป็นแม่น้ำที่ยาวอย่างที่คุณบอกก็ถ้าสมมติจะเทียบกับอาเซียนเราก็คือแม่น้ำโขงเนี่ยแหละ
ครับ ครับผม
นะฮะมันเป็นแม่น้ำที่ยาวแล้วก็สำคัญที่สุดในทวีปยุโรป
ครับ
มันไหลผ่านยังไงบ้างน้อง
ไหลผ่านประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสเบลเยียมแล้วก็อีกหลายประเทศในโซนยุโรปนั้นนะครับ
ฮะ อ๋ออยากไปไหม
อยากไปไหมอ๋ออยากไปแน่นอนครับถ้ามีโอกาสในชีวิตหนึ่งก็อยากจะไปท่องแดนยุโรปไปดูสถาปัตยกรรมดูต้นไม้ดูธรรมชาติที่ไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศ
ตอนแรกว่าจะใจปั้มซื้อแพ็กเกจให้พิธีกรชายคู่ฉันไปเที่ยวกันให้หมด
อ้าว ไปสิครับ
แต่ตอนนี้น้องเออน้องกายมาวินเพราะฉะนั้นแกอยู่ที่นี่ก่อน
ครับผม อ้าว
เดี๋ยวให้น้องกายไปก่อน
<laughs> อ้าวครับ
อ้าวเราอย่างนี้แล้วกันฮะท่านผู้ชมครับถ้าอยากตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีเพราะตอนนี้เรามีการท่องเที่ยวแม่น้ำไรน์แบบใหม่
<laughs> ครับ ครับ
ที่เจาะลึกใจกลางเมืองกับสามประเทศเริ่มที่เนเธอร์แลนด์ก่อนนะฮะเราจะไปที่เนเธอร์แลนด์
ครับผม ครับ
เบลเยียมนะฮะไปเยอรมนีพร้อมกับชมทิวทัศน์สองฝั่งรอบด้านนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยเที่ยวแต่ไม่ต้องย้ายที่นอน
อ้าว
คือหมายถึงว่าแทนที่บางทีเคยไปทัวร์ไหม
เอาแล้วจะไปยังไงอะครับ
ก็นี่ไง
อ๋อ
คือไม่ต้องแพ็คกระเป๋าทุกวันไม่ต้องเปลี่ยนโรงแรมทุกวันไปแบบ
ครับ
Exclusive เลยนะฮะ
อ๋อ
ต้องขอแนะนำทุกท่านเลยครับรายละเอียดติดต่อกันที่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับรายละเอียดเนี่ยนะครับ
อ่าอยู่ข้างล่างนี้นะครับตามข้างล่างนี้เลย
นี่เลยครับ
ครับ
เอาอย่างนั้นเลยกัน
อ่ะก็ต้องลองดู
อ่ะบางคนถามว่าเราจะแจกแพ็กเกจไหมเดี๋ยวรอสิ้นปีก่อนฮะ
<laughs>
<laughs> รอสิ้นปีก่อนเดี๋ยวอาจจะแจกแพ็กเกจ
อ่าช่วงนี้ช่วงนี้ต้นปียังงบงบยังออกไม่เยอะ
ฮะ
งบประมาณยังออกไม่เยอะ
ขอจ่ายค่าตัวพิธีกรร่วมก่อนแล้วกันฮะมันแพงเหลือเกินแต่ละคนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้า
<laughs> ครับผม
มดดำรอเขามานานเหลือเกินครับเกี่ยวกับประเด็นมนุษย์ต่างดาวคุณเชื่อหรือไม่
ครับ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วที่เรามีการถกกัน
ที่รัสเซียออกมาบอกให้บารักโอบามา
ใช่ประธานาธิบดีของประเทศรัสเซียออกมาขอให้บารักโอบามานะครับพูดแล้วก็ยอมรับในเรื่องของ ยู เอฟ โอ แล้วก็สิ่งมีชีวิตนอกโลก
ครั้งหนึ่งท่านเคยมาในรายการนี้แล้วแล้วตั้งแต่เราเริ่มกลับมาบอกเก้าสิบเราพยายามติดต่อท่านแต่เผอิญวันนี้ท่านก็เรียกว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วท่านไปผ่าตัดมา
ครับ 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 ท่านอุตส่าห์สละเวลาให้เราครับ
ครับวันนี้เราจะต้อนรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์เทพพนมเมืองแมนครับเดี๋ยวกลับมากับบอกเก้าเราสิบฮะ
ครับผม ช่วงหน้าครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ปลัดกรุงเทพมหานครพร้อมคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครได้ออกตรวจเยี่ยมสำนักงานเขตต่างๆเพื่อรับฟังแผนงานและการเตรียมพร้อมจัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคมนี้ซึ่งประชาชนสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ตั้งแต่บัดนี้ณสำนักงานเขตและแจ้งเพิ่มหรือถอนชื่อได้ภายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้
คณะกรรมการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำอย่างเช่นขั้นตอนต่างๆในการดำเนินการในวันเลือกตั้งเช่นการนับคะแนนการระมัดระวังในการปิดเปิดหีบบัตรเลือกตั้ง รวมทั้งการที่จะอาจมีปัญหาในการร้องเรียนในช่วงที่มีการนับคะแนนว่าเราควรจะเตรียมการอย่างไรแล้วก็ในวันเลือกตั้งนั้นก็ควรที่จะเตรียมเรื่องไฟเรื่องอะไรให้ให้พร้อมในการดำเนินการค่ะ
รู้ไหมทำไมผมคุณถึงแห้งเสียไม่น่าเชื่อแค่แปรงเช็ดมัดผมทุกวันจะทำให้ผมเสียได้
เนี่ยเหรอจริงเหรอ แล้วฉันจะปกป้องของฉันได้ไหม
Yes ด้วย Sunsilk สูตรใหม่ช่วยปกป้องสองเท่าพร้อมเคราตินช่วยบำรุงได้ double
ช่วยปกป้องสองเท่าผมก็สวยเด้งขึ้น
bye bye ผมเสีย
ใหม่ซันซิลสูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสียช่วยปกป้องสองเท่าเพื่อผมนุ่มสวยเด้งขึ้น
ความแห้งแล้งปัญหาที่ต้องได้รับการดูแล เคลียร์ชวนคุณคืนความชุ่มชื้นให้ผืนดินรายได้ส่วนหนึ่งสมทบทุนโครงการฟื้นฟูดินน้ำป่ากับค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
วันนี้พบกับหัวฉีดขั้นเทพสุดประหยัดของ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า หัวฉีดใหม่จะแรงดีประหยัดจริงขั้นเทพแค่ไหนเราจะมาพิสูจน์กันครับ
จะออกตัวหรือจะแซงแรงไม่ตกเลย
เข้าโค้งไหนๆก็มั่นใจ
ขึ้นเนินลงเนินแรงไม่มีตกครับ
หัวฉีด วาย อี ซี เอฟ ไอ เป็นไงบ้างครับ
ประหยัดจริงๆค่ะ
Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า หัวฉีดพวกเราพิสูจน์แล้วขอเสียงยืนยันหน่อยแรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
ท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้นี้เราคงเห็นเป็นเมลหรือทางออนไลน์หรือเป็นข่าวกันเนี่ยนะฮะว่ารัสเซียได้ออกมาพูดอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้น
ครับ
มันเป็นเรื่องคาค้างคาใจของคนทั่วโลกแล้วก็สำหรับประเด็นมนุษย์ต่างดาวครั้งหนึ่งรายการเราก็เคยเอามาพูดถึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้คนที่จะมาให้คำตอบเรานะฮะเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ท่านศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็ก จนถึงวันนี้เป็นศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์เทพพนมเมืองแมนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ครับ
อาจารย์หายไปไหนมาก่อนฮะ ไป รักษาตัวผ่าตัด
ฮะผมผ่าตัดหลังเพราะกระดูกมันงอกแล้วมันมันเดินไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วผ่าตัดศิริราชนะฮะ
กราบขอบพระคุณมากนะฮะที่อุตส่าห์ให้เกียรติกับรายการของเรามาวันนี้
ฮะฮะผมผมผมยินดีนะฮะ
อาจารย์ได้ติดตามข่าวว่าไหมครับในการประชุม World Economic นะฮะซึ่งทางนายกรัฐมนตรีของรัสเซียได้ออกมาพูดให้บารักโอบามาออกมาพูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาว
ฮะ ฮะ
อาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเราลวง
ฮะผม ผมว่าที่ผมศึกษามาสามสิบกว่าปีผมว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าผมสามารถจะถ่ายภาพจานบินภาพมนุษย์ต่างดาวได้เป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็ผมติดต่ออยู่กับนาซาเนี่ย
อืม อืม
นาซาเขาก็ เขาก็บอกเขาติดต่ออยู่ยี่สิบแปดดาวขณะ
อืม
ครับ
นี้แต่ว่าเขาประกาศให้ประชาชนทั่วโลกทราบไม่ได้เพราะมันแข่งขันกันอยู่กับรัสเซียกับจีนอะไร
อืม อืมอืม
ครับ
ต่างๆยกเยอะ
ตาม
ครับอาจารย์อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องรัสเซียที่ที่ออกมา
นะ
พูดกับบารักโอบามาอย่างชัดเจนในการประชุมครั้งที่ผ่านมาครับ
ผมว่าเป็นเป็นความจริงอะเพราะว่าทางรัสเซียผมก็ติดต่อด้วยนะแล้วพวก
อืม
ครับ
พวกนักบินอวกาศรัสเซียบางทีเวลาเขามากรุงเทพเนี่ย
ครับ
เขาเขาก็มาหาผมเพราะว่า
อืม
ผมเป็นคณบดีอยู่มหิดลยี่สิบปีนะใน
ครับ
ครับ
คณบดีทางสาธารณสุขของรัสเซียเนี่ยตั้งหลายคนเป็นเพื่อนผมอะ
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เขามาเที่ยวเมืองไทยบางทีเอาพวกนี้มาด้วยแล้วพวกนี้มันก็มามายืนยันว่าจริง
ครับ
แล้วมีรูปภาพอะไรต่างๆมาให้นะ
ครับ
เหตุผลอะไรเหตุผลอะไรถึงขนาดจะต้องโอ้โหการประชุมระดับโลกขนาดนี้ถึงจะต้องมาพูดเรื่องมนุษย์ต่างดาวซึ่งเราส่วนใหญ่จะเห็นกันในหนัง
อืม
ฮะ
ทำไมเหตุผลอะไรถึงต้องไปพูดใน World Economic ขนาดนั้นฮะ
ป่าคือเขาที่เขาบอกผมนะเขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะมาโจมตีโลกแล้วยึดโลกอะแบบในหนังเรื่อง
เอ๊ะในหนัง
อืม
Independence เนี่ย
เอามีความเป็นไปได้เหรอครับ
คือมาถึง ฮะมีความเป็นไปได้เพราะว่ามีหลายดาวที่เราสู้เขาไม่ได้
อาจารย์กำลังจะบอกว่าที่เขาเตือนเนี่ยเหมือนกับเราดูหนัง
อืม
ฮะใช่ฮะ
เราดูหนังเราก็จะแบบมนุษย์ต่างดาวบุกโลก
โบกโลกเลยแล้วมายึดโลกเลยเนี่ย
โลก มา เขา
เอ๊ะ
เขากลัว
เขาเขามีจุดประสงค์อะไรครับถ้าสมมุติว่าเขาจะต้องมายึดโลกเนี่ย
นะฮะ ว่ายึดยึดโลกเนี่ยเขาบอกถ้าพอผมถามนะก็บอกสาเหตุหลายอย่างคือหนึ่งโลกเขากำลังอาจกำลังถูกทำลาย หรือว่าเขาอยู่ที่โลกเขาไม่ได้แล้วก็เขามาหาโลกใหม่ที่จะให้
อืม ที่มีทรัพยากรธรรมชาติ
ลูกหลานเข้ามาอยู่ทรัพยากรของเราซึ่งตอนนี้เราก็กำลังพยายามไปหาโลกใหม่ที่ดาวอังคารที่อะไรกันให้ลูกหลานเราเหมือนกันนะ
อืมถามจริงๆมนุษย์ต่างดาวเนี่ยอ่ะทางด้านอาจารย์เนี่ยเคยลงไทยรัฐออนไลน์ด้วยซ้ำ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
ไป นะนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ไปตามอาจารย์ก็บอกเออเดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวมาแล้วมาแล้วมาแล้วมนุษย์ต่างดาวมาแล้วตอนนั้นก็ยังมีมันก็มีเหตุการณ์ประหลาดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกัน
ฮะ
มนุษย์ต่างดาวถ้าสมมติมันมีจริงๆมีหลักฐานอะไรยืนยันว่ามีมนุษย์ต่างดาวจริงๆนี่เครื่องอะไรก่อนหรือกันครับ
ครับ ครับ อืม
ฮะ
อาจารย์ครับ
ปากนี่อันอันนี้ก็เป็นเป็นเครื่องที่ขณะนี้พวกนาซาพวกอะไรก็ใช้ที่ คือคือพวกมนุษย์ต่างดาวหรือผีเนี่ยนะ
อืม
พวกนั้นส่วนมากมันจะส่วนมากจะไม่มีร่างแต่มันมีพลังงานและพลังงานเนี่ยเขาเขาสามารถที่จะวัดวัดเป็นพลังงานแม่เหล็กพลังงานไฟฟ้าและพลังงานวิทยุได้
ครับ
ถ้าสมมติที่นี่มีผีหรือมนุษย์ต่างดาวอ่ะอ่ะอ่ะ
อืม เราจะวัดยังไงครับอาจารย์
ฮะเนี่ยถ้าถ้าเนี่ยเราเราเราก็วัดดูเนี่ยนะวัดเนี่ยซัมเนี่ยแมก magnet electric เนี่ย
แล้วอาจารย์ช่วยโทรกล้องหน่อยฮะแถวนี้มีมนุษย์ต่างดาวไหมฮะอาจารย์
อันนี้เป็น
อย่างนี้มีมนุษย์ต่างดาวไหมครับ
เดี๋ยวกันดูคือถ้าเกิดมีเนี่ยมัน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 จะขึ้นมันจะขึ้นมาอยู่ทางเนี่ยเกือบ
จะค้างหรือเปล่าครับ
อ่า
ร้อยฮะ
อ๋อ
อืม
มันไม่ลงฮะ
อ๋ออันนี้ไม่มีนะ
นี่
อัน
ฮะ
ฮะนี่
นี้ไม่มี
ตรงนี้ไม่มี
ไม่มีตอนนี้ไม่มี
ครับโอเค
มนุษย์ต่างดาว มีจริงถามจริงๆว่าที่
ครับ
การออกมาเตือนเนี่ยของเอ่อนายกรัฐมนตรีของรัสเซียเนี่ยออกมาเตือนแสดงว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังจะมีภัยกับมนุษยชาติเหรอฮะ
ฮะมีภัยคือเขาบอกบางพวกเนี่ยมันดุร้ายอ่ะแล้วมันกินมนุษย์หรือกินเลือดมนุษย์ด้วย
ครับ
อืมแล้วแล้วแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
แล้วทำไม
ที่ที่เขามีประสบการณ์มา
สมมติสาเหตุสมมติถ้าไม่มีจริงเนี่ยครับมนุษย์ต่างดาวทำไมเขาไม่สื่อสารกับเราตรงๆหรือว่าเขาสื่อสารแล้วแต่ว่าโดนรัฐบาลของประเทศใดประเทศหนึ่งที่เป็นมหาอำนาจปกปิดอยู่
ก็พวกนี้พวกนี้มันก็ยังไม่สื่อสารโดยตรงเท่าไหร่นะที่ผมสื่อสารด้วยเนี่ย
ครับ
ก็ เขาเขาบอกเขายังไม่ได้รับอนุญาตให้สื่อสารโดยตรงกับเรา
อ๋อ
อ๋อ
คือเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยคือยังไม่พร้อมอ่ะที่จะเข้าไปอยู่ในในกลุ่มของพวกเขาอ่ะ
อืม
อ๋อ
แต่นี่นี่อย่างผมให้จะดูตัวรถเนี่ยนี่ผมถ่ายได้จริงนะผมถ่ายเองเลยที่นครสวรรค์นะมนุษย์ต่างดาวซึ่งลงมาเดินนะ
ครับ
ครับ
ลงลงมาเดินอยู่ที่ท้องนาเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
ตัวขนาดมนุษย์เนี่ย
อ๋ออันนี้ภาพถ่ายจากท้องนาฮะ
ฮะผมถ่ายเองเลยด้วยตัวผมเองเนี่ย แล้วก็เนี่ยในประมาณสักห้าโมงเย็นนะฮะ
อ๋อ ที่นครสวรรค์
อ๋อ
ฮะที่นครสวรรค์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
เขาเขามีรูปร่างเป็นยังไงครับโดยปกติ
ที่เดียวที่ ก็ก็ก็นี่ไงเนี่ยเห็นรูปร่างเป็นเงี้ย
ก็เหมือนคนมีหัวมีแขนขา
คล้ายๆคนแต่ที่ไม่คล้ายคนก็มีนะ
เหรอครับ
อาจารย์นี่มีเพื่อนเป็นมนุษย์ต่างดาวนะฮะคุณรู้ไหมฮะคุณนัท
อ๋อเหรอครับ
ชื่อเอ็ดดี้นะฮะ
ฮะ ฮะเอ็ดดี้กันนะแล้วเนี่ยอยู่ฮะ
เอ็ดดี้ยังอยู่ไหมฮะ พาราซิทอลเหรอฮะ
ฮะสองคนที่ผมติดต่อแล้วนี่
นี่ไงเห็นไหม
นี่ในยานอวกาศที่เขามานะฮะ
นี่ไง
อ๋อ
เนี่ยฮะเป็นเป็นจานเป็นรูปเป็นจานเป็น
เออ
ครับ
สามเหลี่ยมก็มีเป็นลำยาวๆก็มี
อันนี้ที่ประเทศอะไรครับ
ที่ประเทศ
อ่านี่นี่ที่อียิปต์ฮะผมไปอียิปต์
อียิปต์
อ๋อ
แล้วก็ตามไป
แต่เขาบอกยูเอฟโอ มาที่สกลนครจริงหรือ
อ่าใช่
ฮะ
เปล่าครับ
จริงฮะก็
จริง
ก็ก็ถ่ายเดี๋ยวกันมีรูปมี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 ที่นักเรียนถ่ายได้แล้วก็ถามมาที่ผมเหมือนกันนะ แล้วผมก็ส่งไปทางนาซาคือนาซากับที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยผมจบฮาร์วาร์ดนะมัน
ครับที่จบฮาร์วาร์ด
มันมีหน่วยที่
ครับ
เอ่อผมจบด็อกเตอร์จากฮาร์วาร์ดมันมันมีหน่วยที่มันพิสูจน์ว่า ภาพที่เราถ่ายเนี่ยเป็นภาพจริงหรือภาพปลอม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งในระหว่างที่อาจารย์หาอยู่เดี๋ยวขอเบรกแป๊บหนึ่งจะได้มาสนุกกันต่อนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมากับบอกเก้าเราสิบฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ล่องแม่น้ำไรน์ใจกลางทวีปยุโรปชมเมืองมรดกโลกและหลากหลายเมืองของสองฝั่งแม่น้ำเช่นอัมสเตอร์ดัมโคโลญโคเบรนซ์และรูเดสไฮกับเรือสำราญไรน์พรินเซสเรือหรูระดับห้าดาวท่านไม่ต้องแพ็คกระเป๋าเพื่อเดินทางทุกวัน Global เหมาลำเพื่อท่านวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนี้จองด่วนที่บริษัท Global Union Express จำกัดบริการเชื่อถือมากว่า สามสิบ ปีโทร ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่
僕が君と出会う前この僕らは
พี่เอาเวิร์แก๊สนะ
ครับอย่าลืมแก๊สหมดกดสั่งเวิร์แก๊สนะครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย Dove Hair Therapy
เอาละครับกลับมาเวลาเราอาจจะน้อยนะครับอาจารย์ฮะวันนี้ถามจริงๆว่า ยู เอฟ โอ ที่เกิดขึ้นจากสกลนครวันนั้นรายการของเราเสนอข่าวรู้สึกจะเป็นประมาณเดือนธันวาคม
ธันวาคมยี่สิบหกธันวา
ยี่สิบหกธันวาคมที่เด็กนักเรียนถ่ายได้ว่าเป็นจานบิน ยู เอฟ โอ
อ๋อนี่ฮะ
Photoshop หรือเปล่าฮะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่โฟนะฮะ
เพราะเนี่ยผมส่งไปไปให้เพื่อนที่นาซาที่ฮาร์วาร์ดเลยเขาเช็คนะ
เขาไปทำอะไรครับที่นั่น
เขาเขาก็บินอยู่แถวเนี้ย คือเขาบอกขนาดเนี้ยไอ้จันไอ้พวกมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวต่างๆที่มันมาที่โลกเนี่ยมันมาตั้งสามสิบกว่าดาวฮะ
ฮะ
มาจากสามสิบกว่าดาวดวงดาว
มาจากสามสิบกว่าดวงดาว
อย่างโลกมนุษย์นี่ถือว่าหนึ่งดวงดาว
ฮะ
ใช่ไหมฮะทั้งโลกมนุษย์เราทุกประเทศเนี่ยหนึ่งดวงดาว
ฮะ
คุณกำลังจะบอกว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบดวงดาว
ฮะ
ครับ
ก็ก็ก็ดวงดวงดวงดาวที่นาซามันคำนวณนะมันบอกในทางช้างเผือกเราซึ่งมี มีดาวนพเคราะห์หรือดาวดาวไอ้ไม่ใช่ดาวนพเคราะห์มี มีดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ประมาณสี่ล้านห้าแสน
ครับ
สี่ สี่ สี่แสนห้าล้านดวง
ครับ
ครับอาจารย์
แล้วมันบอกว่าเป็นเป็นดาวที่มีมนุษย์อยู่หนึ่งล้านดวง
ครับ
อาจารย์ครับถามนิดนึงครับอย่างสมมติมนุษย์โลกเราเนี่ยเรามีหลายภาษาในการพูดคุยกันมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาเขาจะสื่อสารกับเราด้วยภาษาอะไรครับ
ที่เขาสื่อสารกับผมเนี่ยหนึ่งเขาพูดภาษาไทย
เขาพูดได้เหรอครับ
ได้ฮะพูดได้
คือเพื่อนอาจารย์ที่เป็นมนุษย์ต่างดาวที่ชื่อเอ็ดดี้เนี่ยนะฮะ
ฮะพูดภาษาไทย
เอ็ดดี้กับอะไรนะฮะ
ฮะเอ็ดดี้กับพาราซิทาว
พาราซิโต เขามาจากดาวดวงเดียวกันไหมฮะ
ไม่เอ็ดดี้เขาเป็นผู้ตรวจจักรวาลเขามาจากดาวไกลมากเลยเขาบอกห่างไปห้าสิบล้าน
เออเขาพูดภาษาไทยกับอาจารย์
เขาพูดภาษาไทยคือเขาบอกเขามีเครื่องมือที่เขาพูดกับภาษาอะไรก็ได้
อืม ครับ
ครับ
แต่เขามีภาษาของเขาด้วยนะซึ่ง
อ๋อ อ๋อ มนุษย์ต่างดาวกับมนุษย์โลกมีการใช้ชีวิตต่างกันหรือเปล่าครับอาจารย์
ต่างกันฮะเขาไม่เหมือนเขาไม่เหมือนกับเราคือ อย่างความรักเขาก็มีนะการเวียนว่ายตายเกิดเขาก็มี
เขามีหมด
ครับ
แต่ว่าร่วมร่วมเพศแบบเราเนี่ยเขาก็ถือว่ามันโบราณไปแล้ว
อ๋อ
อืม
เขา เขาไม่ร่วมเพศเขาใช้โคลนนิ่งฮะ
นี่ไง
อ๋ออ่ะ
ความเป็นไปได้ในอนาคตที่มนุษย์ต่างดาวจะมาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์เราเป็นไปได้ไหมฮะหรือมีแต่ในหนัง
ครับ
ได้ฮะมันมันก็ตอนนี้มันก็ทดลองอยู่เรื่อยไง มันคือเขาบอกมนุษย์ต่างดาวพอมันโคลนนิ่งไปนานๆเพราะผู้หญิงไม่อยากจะตั้งท้องเก้าเดือนเนี่ยนะมันใช้เอาเซลล์มาแล้วก็ควักเอานิวเคลียสออกแล้วก็เอาเอานิวเคลียสอีกอันใส่ไปแล้วยิงด้วยกระแสไฟฟ้าแล้วไอ้เนี่ยไปใส่กันในน้ำใน ในกระป๋อง
โอเค
อ๋อเหมือนในเหมือนในหนัง
แก้วเนี่ยมันมันก็เลี้ยงเป็น
เอาอย่างนี้
เลยอ่ะแล้วก็
เด็กฮะ
อาจารย์ฮะอันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมเลยขออนุญาต
โตขึ้นมาอ่ะ ครับ
ฮะ
อัดเทปต่อ
ฮะ
อันนี้อัดเทปต่อเพื่อจะออกอากาศพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
พรุ่งนี้จะเชิญอาจารย์เดี๋ยวมาดามจะขอสัมภาษณ์อาจารย์
ครับครับครับฮะยินดี
นะฮะต้องต้องบอกอยากจะมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะ
ฮะ
ครับ
ว่าแบบที่อาจารย์บอกว่าเออการการสืบพันธุ์แบบมนุษย์เราเนี่ย
ฮะ
มันล้าหลัง
มันล้าหลัง
เขาบอก
มันล้าหลัง
เขาบอกมาล้า
เขาไม่ทำกันแล้ว
ท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าการสืบพันธุ์ของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย
หลังเขา
ครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาดามจะ
ติดตามชมได้
ฮะ
ขอสัมภาษณ์อาจารย์แล้วกัน
ฮะเขาบอกเขาใช้เอามือมาแตะกันเงี้ย
นั่นไงนั่นไง
แล้วก็มีความสุขนะ
ครับเอาละครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ก่อนนะ
ฮะครับครับ
ครับผม
ฮะพรุ่งนี้
ครับฮะ ฮะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์อีกวันนึงนะครับ
ฮะ
ครับ
กราบ
ครับครับฮะ
ผมวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ติดตามกับบอกเก้าเล่าสิบที่นี่เวลาเดิมวันนี้เราไปก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ